โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง SNiPEZ นะครับ หากคุณกำลังมองหาบริการที่ดีที่สุดใน Roblox ผมขอแนะนำที่นี่เลย Bubble Shop ทั้งบริการ gamepass และ Robux บอกได้เลยว่าดีแน่นอนครับ ไปจัดกันได้เลยที่เพจ Bubble Shop ที่มีผู้ติดตาม 50,000 คนขึ้นไป และคะแนนรีวิวสูงสุดถึง 100%เท่านั้นนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Roblox ที่ชื่อว่า Anime World Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับผมสกิลวันนี้นะฮะ ในที่สุดนะครับตัวอย่างนะฮะผมของอัปเดตใหม่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นแค่sneak ของตัวละครนะครับผมถูกปล่อยออกมาแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในที่สุดก็มากันสักทีนะครับผมเนาะแล้วก็มาพร้อมกับวันที่อัปเดตเลยนั่นเองนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าจะมีตัวละครตัวไหนที่จะมาบ้างผมเลยว่าผมก็ค่อนข้างชอบหลายตัวเลยนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มในแบบต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Anime World Tower Defense หรือ Anime Last Stand นะครับผมและไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทนะครับวันนี้ผมขอนำเสนอแอปแอปหนึ่งนะครับผมที่สามารถช่วยตรงนี้ได้นั่นคือแอปของ Ugphone นั่นเองครับ Ugphone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนั่นเองครับ Ugphone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับผมเปรียบเสมือนเป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับเพราะกลัวที่แบตจะเสื่อมนะครับผมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับ Ugphone สามารถช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนั่นเองครับ Ugphone นะครับผมราคาเริ่มต้นวันละแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเนาะตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นระดับของ MVP ดูนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งราคานะครับจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่านะครับแต่สเปคที่ได้นั้นจะสูงกว่าเกือบ3 เท่าเลยนั่นเองนะครับผมเนาะตัว MVP นะครับผมจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้งานดีกว่าแน่นอนครับและสบายกว่าแน่นอนครับผมเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมตัวแอปของ Ugphone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ข้างล่างนี้เลยนั่นเองนะครับผมและอย่าลืมกรอกโค้ดด้วยนะครับมาครับอันนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปนะครับผมตัวอย่างตัวละครนะครับหรือว่า trailer ของตัวละครนะครับผมในอัปเดตของ Anniversary Update นั่นเองนะครับผมว่าอัปเดตครบรอบนั่นเองนะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับเพราะว่า เอาตรงๆคือผมดูไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมและมันเป็นเพลง EVA ซึ่งน่าติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตปิดเสียงนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะก็เริ่มมานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น AWTD นะครับผมเนาะก็จะเป็นธีมของน่าจะ EVA แหละนะครับให้เดานะถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม trailer นะครับทำโดยมากิคุงนั่นเองนะครับผมแอดมากินั่นเองเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแบบใหม่นะครับผมของ Anniversary Update เลยนั่นเองนะฮะ คล้ายๆโฮเค้กนะแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่โฮเค้กของ One Piece นะครับผมน่าจะเป็นเค้กแบบของ AW มากกว่าแหละนะครับเปิดมาตัวละครตัวแรกอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าชื่ออะไรใครรู้ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมเนาะ ตามนี้เลยนะครับ ปึ๊บตัวต่อไปนะครับอีกหนึ่งตัวละครเหมือนกันนะครับที่ผมไม่ชัวร์ว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับคือตัวอะไรนะครับถ้าใครรู้ก็สามารถบอกได้เลยนั่นเองนะครับผมตัวละครต่อไปครับตัวที่3ก็คือออไมนั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นร่างพัดอัลต้านะครับที่เอาไว้ตีที่ตอนตีกับออฟวันเนาะนะครับผมร่างนี้นั่นเองนะครับผมก่อนที่พลังจะหมดไปนั่นเองนะครับผมสำหรับ ออไมนั่นเองนะครับผมออไมอีโวนะครับออไมอีโวเดกูไม่อีโวจริงเหรอเลยครับผมเนาะแต่เสียดายนะครับมันไม่มีในตัวอย่างนี้นะครับตัวละครต่อไปเอลซ่าสกาเลตนะครับผมซึ่ง มากันแทบทุกร่างเลยอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งนับกันดีกว่าครับว่าเอลซ่ามันมากี่ร่างนะครับอันนี้จะเป็นร่างพื้นฐานอยู่แล้วครับร่างแรก อ่ะนี่ฮะร่างแรกนะร่าง2ครับ อันนี้น่าจะร่าง3นะ ร่าง3ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหร่าง4นะฮะร่าง5ครับ6นะฮะ7นะครับ8นะฮะ อาจจะมากกว่านี้ครับเอลซ่าอาจจะมากกว่านี้นะครับเพราะว่าตามข้อมูลที่ให้มานะครับเอลซ่าจะมีทั้งหมดประมาณ10กว่าร่างเลยนะครับแต่ว่านี่ฮะ มันจะคือทั้งหมด13ร่างนะครับผมสำหรับเอลซ่านะครับผมแต่ตัวละครต่อไปทุกคนเห็นแล้วนะครับมาดาระอีโวครับมาแล้วนั่นเองนะครับผม LR บวกตัวแรกของเกมนะครับผมกว่าจะมี LR บวกบวกนะครับผมในที่สุดมาสักทีนะครับผมสำหรับมาดาระอีโวนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นร่างซูซานโอเต็มตัวแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับมาดาระนะครับนี่เท่อยู่นะครับ นี่ฮะจัดเต็มมากๆเลยนะครับผมสำหรับมาดาระนะครับเอฟเฟกต์นี้ถือว่าอลังการมากเลยนะครับต่อไปครับก็คุณกินนั่นเองนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับคุณกินเนี่ยมันจะนี่เห็นปะมันออกแนวก๊อปตัวละครอื่นมาเลยนะครับก็คล้ายๆเซโน่แหละนะครับผมที่ท่าตีจะก๊อปตัวอื่นมาอันนี้ก็จะเป็นยางยืดของลูฟี่นะครับผมซูเปอร์ไซย่านะครับอะไรประมาณนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าคุณกินจะมาเป็นแบบไหนแต่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะตีเป็น random นะสำหรับคุณกินนะครับอันนี้จะเป็นของกัตนะครับตีเป็น Full LE เนาะ อันนี้จะแบ็คเฟย์ของซาสึเกะนะครับ มีหยุดเวลาด้วยนะครับผมของโจทาโร่นะครับผมสไตล์แพทินัมนั่นเองนะครับ ตัวละครต่อไปครับโทจินั่นเองนะครับผมโทจิอีโวมาแล้วนั่นเองนะครับตัวละครหออีกหนึ่งตัวที่สามารถ LR บวกเป็น Secret บวกบวกได้นั่นเองนะครับผมตัวแรกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นคริสนะที่เป็นตัวหอที่สามารถ LR Secret บวกบวกได้นั่นเองนะครับผมนะ นี่ฮะโทจินะครับผมตัวหอตัวแรกนั่นเองนะครับต่อไปครับกาเอ็นเคียวยะนั่นเองนะครับถ้าผมจากบัดดี้ไฟได้ครับผมก็สามารถอีโวขึ้นได้แล้วเช่นกันนะครับตัวละครตัวนี้นั่นเองเนาะ นี่นะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับกาเอ็นเคียวยะนะครับ นี่นะฮะโอ้โหจะเป็น Full E ด้วยนะจากเอฟเฟกต์นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่า RC ดาฮากาจะตีเป็นยังไงนะครับผมเนาะแต่โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมากนะครับต่อไปครับหลายๆคนน่าจะชอบเลย แล้วส่วนตัวผมก็ชอบด้วยก็คือแคสไรส์นั่นเองนะครับหรือแคสริสเนาะจากฮงไกสตาร์เรลนั่นเองนะครับน้องข้าวนั่นเองเนาะมาแล้วนะครับผมอ่ะนี่เป็นไงนะครับผม สวยนะนะครับเอาจริงๆคือสวยเลยแหละนะครับผมสำหรับน้องข้าวนะครับ นี่แน่นอนตัวนี้ยัดสุดแน่นอนนะครับผมอ่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับและตัวละครตัวสุดท้ายที่โผล่มาใน trailer นี้ก็คืออีวา01 Evo นั่นเองนะครับผมขอเรียกอย่างนี้ละกันนะครับผมไม่รู้ชื่อที่เรียกกันจริงๆนะครับขออภัยด้วยจริงๆใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแต่ว่า Evangelion Evo มาแล้วครับ MR ตัวแรกนะครับผมสามารถ Evo ได้แล้วนะครับผมในอัปเดตนี้ก็จะมีทั้ง LR บวกตัวแรกนะครับผมที่ Evo ได้ก็คือมาดาระแล้วก็จะเป็น MR ตัวแรกนะครับก็คือชินจินั่นเองนะครับ นี่นะครับผม เป็นไง นะครับผม อลังการอยู่นะครับผมสำหรับชินจินะครับอัปเดตนะครับวันที่8สิงหาคมนั่นเองนะครับผมวันศุกร์ที่8สิงหาคมนะครับผมก็รอกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่รออัปเดตนี้อยู่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รออัปเดตของ AW มาตลอดนะครับผมเนาะในที่สุดเขาก็จะกลับมาอัพแล้วนั่นเองนะครับก็ยังมีเวลาอีก2อาทิตย์แนะนำนะครับช่วงนี้ฟาร์ม reroll กันยับยับเลยนะครับใครปล่อย AFK ได้แนะนำให้ปล่อย AFK ฟาร์ม reroll ไปเลยส่วนตัวผมก็เพิ่งกลับมาฟาร์ม reroll นะครับก็ตอนนี้มี50นะครับเพิ่งกลับมาฟาร์มจริงๆเลยก็คือพอรู้ว่าตัวใหญ่จะมาปุ๊บก็รีบฟาร์ม reroll ไว้ก่อนเลยนั่นเองนะครับผมนั่นก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะ ฮะแล้วก็อีกอย่างเดี๋ยวเราจะพามาดูตัวละคร มังกรของแคสโทไลท์กันหน่อยแล้วกันนะครับถือว่าสวยมากเลยนะสำหรับมังกรของแคสโทไลท์นะครับนี่ฮะมังกรของแคสโทไลท์ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนี่นะ โมเดลถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับ นี่ฮะจัดเต็มมากนะครับผมสำหรับมังกรของแคสโทไลท์นะครับผมเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปตัวละครนะครับผมซึ่งมากันเยอะมากนะครับผมและเป็นอีกหนึ่งอัปเดตที่ตัวละครเก่าๆได้ EVO ขึ้นมานะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นชินจิเอยมาดาระนะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมอ้อตัวอย่างจริงๆมันยังไม่จบนะครับมันยังมีอีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือ เขาจะมีการ sneak gameplay นั่นเองนะครับผมอีกเร็วๆนี้นะครับ นี่นะครับ gameplay sneak release soon ซึ่ง gameplay น่าจะเปลี่ยนไปในอัปเดตนี้เพราะเขาบอกว่าอัปเดตนี้จะเป็นอัปเดตที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ QOL ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าอัปเดตนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปนึงแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงก็คือคลิปของ การQOL นะครับผมตัวอย่าง QOL ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าน่าจะดีนะครับผมนะเขาใช้เวลาไปเยอะมากนั่นเองนะครับเป็นเดือนเลยแหละนะครับหลังจากอัปเดต Persona มาก็เป็นเดือนแล้วนะครับที่ไม่มีอัปเดตอะไรเลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมตัวละครตัวไหนที่ทุกคนชอบนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับไม่ได้ตื่นเต้นกับ AW นานมากแล้วนะครับผมอัปเดตนี้ก็ทำเอาตื่นเต้นอยู่นะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราเจอกันครับผม